สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่เป็นความรักคนโสด Random EP ที่ 23 แหมเราเดินทางมาถึง EP ที่ 23 แล้วบางท่านก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว ถ้าใครยังฟังบ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ จิตใต้สำนึกเราจะจดจำในสิ่งที่เราต้องการนะคะ และจะนำพาเราดึงดูดเราไปในหนทางที่เราสามารถที่จะสานต่อให้ประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่องนะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะวันนี้ย้อนเวลากันสักหน่อยก็ EP ที่ 3 ผู้อ่านใช้ Romance Angel นำเลยนะ พร้อมกับ The Good Tarot นะ คลิปแรกเลยเราใช้สำรับนี้ล่ะ วันนี้รู้สึกคิดถึงยังไงไม่รู้นะ ก็เลยนำกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ ทุกครั้งที่ได้ยินคำว่า EP แล้วก็หมายความว่านี่คือแรนดอมสำหรับทุกลัคนาราศี ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ เพราะพลังงานของ Tarot นะคะ มันก็เหมือนกับการเสี่ยงเซียมซีเนาะ เวลาเราไปเราก็เสี่ยงขึ้นมาเสี่ยงขึ้นมา แรนดอมก็เหมือนกันค่ะ คุณดึงดูดแล้วคุณก็ได้มาเจอเราลองมาดูซิว่านะคะ คนโสด คุณจะได้เจอใคร ใครเข้ามาสู่ชีวิตคุณ แล้วก็คนที่คุณดิวอยู่เนี่ย มี energy ของใครคนนั้นที่เป็นคนที่ใช่ของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ Facebook ข้อความความรัก ผู้อ่านจะพยายามเข้าไปให้อย่างต่อเนื่องนะ ถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram สำหรับครอบครัว Sun Moonlight ของเราเท่านั้นไม่ได้จับทำเป็นการค้า สำหรับท่านใดสนใจเสริมพลังงานด้วยวัตถุมงคลหรือหินมงคล เข้าไปกดติดตามได้เลยจ้า รับชมรีวิว เลือกชมได้ตามอัธยาศัย แล้วก็ติดต่อแอดมินนะคะ ผู้อ่านไม่ได้อยู่ใน LINE แอดหรือใน Channel มากนักนะ เรียกได้ว่าไม่ได้อยู่เลยแหละ ทำคลิปแล้วก็ส่งให้แอดมินอย่างเดียวเลย ต้องขอบคุณแอดมินจริงๆนะ ผู้อ่านภารกิจค่อนข้างเยอะ และไม่ได้รับอ่านการ์ดส่วนตัวนะคะ เอาละค่ะ ขอทราบ Energy คนโสด Random EP ที่ 23 ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ในเรื่องราวความรักของ EP นี้ หัวข้อนี้สำหรับคนโสดเท่านั้นนะคะ คนมีคนคุยรับชมได้ดูเอาไว้หลวมๆนะจ๊ะ ไหนดูซิอู้ give your relationship a chance Financial and career ค่ะ และ reconciliation Very soon เร็วๆนี้ เอาล่ะ คุณคนโสดเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับการติดต่อกลับมาจากใครบางคนที่คุณรักและคิดถึงและเขาเองก็เช่นเดียวกัน คนที่มี toxic drama ไม่นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ต้องการให้เขากลับมา อย่าพิมพ์อะไร <laughs> นะคะ อย่าพิมพ์อะไรเลยได้โปรด ไม่นะคะ เพราะคุณจะได้เจอคู่แท้ในอดีตชาติที่คุณเฝ้าคิดฝัน ฝันถึงหรือบางคนรอคอยและรอคอยด้วยความรู้สึกว่าจะกี่ปีก็รอได้ขอให้เจอคนที่ใช่อ่ะ ถ้าไม่ใช่คบกันไปก็เหนื่อยเปล่าเจ็บหัวใจไปฟรีๆอะไรประมาณนี้นะ คุณจะได้เจอคนที่คุณเฝ้าฝันเฝ้ารอคอยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน Very soon เร็วๆนี้ communicate clearly มากๆ อาจจะได้พบเจอนะคะ อาจจะมีใครบางคนทักทายมา หรือได้พบเจอผ่านทางการเดินทาง เพื่อนร่วมงานเป็นสำคัญนะ เพราะ financial and career ขึ้นนั่นหมายความว่า เรื่องงานอาจจะเชื่อมโยงให้คุณได้พบกับความรักในครั้งนี้ ทีนี้ give your relationship a chance ผู้อ่านมองรู้ว่าบางท่านได้เจอกันแล้ว อยู่ในห้วงเวลาของการเรียนรู้ ดูใจสานสัมพันธ์กันไปนะ คนคนนี้ค่อนข้างจะมีพื้นฐานด้านการเงินดีทีเดียว แล้วคุณอาจจะเจอเขาผ่านทางการทำงานเรื่องเงินนะคะ ก็มีส่วนทำให้คุณได้เจอกันด้วยเช่นเดียวกัน Financial and Career ออกมาบอกว่าเป็นคนที่ใจกว้างนะ เขาพร้อมที่ offer คนที่เขารักได้นะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณมีปัญหา คุณผู้ชายก็อาจจะในทางสลับกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอทราบ energy คนโสดแรนดอม Give your relationship ออกมาบอกว่า Page of Earth มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ energy เนี้ยมันหมายถึงการเพิ่งจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วย เอาละ Financial and Career นะคะ Clarify ด้วย Hierophant ว้าว เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี แล้วก็มีความมั่นคงทางด้านการงานการเงินสูงทีเดียว ไหนดูซิ <laughs> ว้าว Six of Air รักหวนคืน <laughs> บางคนนะเขาก็ยังรักกันอยู่นะ ทีนี้ถ้าท่านใดไม่ต้องการอย่างที่ผู้อ่านบอกนะ เราก็เฟดไปดู เฟดไปโฟกัสที่คนใหม่ที่คุณกำลังจะได้เจอจะดีกว่านะ อาลา Page of Wands Page of Earth ขอโทษค่ะ Page of Pentacles นั่นเอง อยากจะบอกคุณว่า The Tower Unexpectation Three of Earth ขออีกหนึ่งใบค่ะ Eight of Water ว้าว น่าสนใจจริงๆสำหรับ EP นี้ต้องบอกว่าแบบนั้นนะที่รัก ถ้าคุณไม่เคยมีใครในอดีตเนาะคุณก็จะได้เจอใครบางคนผ่านทางการทำงานเพื่อนร่วมงานหรือโซเชียลมีเดียเร็วๆนี้อาจจะมีข้อความทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจตกใจและอาจจะตื่นเต้นดีใจสำหรับบางท่าน Someone from your past ที่คุณรักเหลือเกินอาจจะกลับเข้ามาขอโทษ ขอเจรจา ปรับความเข้าใจนะ แล้วก็ขอโอกาสในการที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นชาวธาตุลมธาตุน้ำด้วยก็เป็นไปได้ ทีนี้ Energy บนชาร์ตบางท่านได้เจอคนรักใหม่ แต่จากคนที่คุ้นเคยแนะนำให้ได้รู้จักนะ หรือจากการทำงานนะคะ แต่คนคนนี้บอกเลยว่าคุณจะรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะ ซึ่ง energy คล้ายๆกับเดจาวูเวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่จะรู้สึกคุ้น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 ไปหมดอะไรประมาณนี้ ทีนี้คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรืออาจจะอายุเท่ากันนะ หรืออาจจะมากกว่าคุณไม่มากอะประมาณ 5 ปีบวกลบแล้วกันเนาะ เป็นคนที่มี energy ของความมั่นคงทางความคิดทางอารมณ์สูง Hierophant โอ้โหว่าอาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนสำหรับบางท่านอาจจะเป็น long distance ด้วยก็เป็นไปได้นะ เป็นคนที่มุ่งมั่นและโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เพราะเรื่องงานเรื่องเงินนี่แหละ ด้วยความที่คุณทั้งคู่อาจจะมีอะไรบางอย่างคล้ายกันนี่แหละนะ เพราะ reconciliation มันคือความเหมือนอยู่ในตัวตนของแต่ละคนเนี่ย อาจจะทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน Page of Earth นะคะ และ The Tower บอกว่าคุณจะอาจจะได้เจอคนคนนี้แบบชนิดที่เรียกว่าไม่คาดฝัน ไม่ทันได้ตั้งตัว หรือเป็นคนที่เคยเจอนี่แหละนะคะ พูดคุยคุยกันไปคุยกันมา เอ๊ะทำไมรู้สึกดีนะคะทำไมรู้สึกเป็นความรัก เป็นความรู้สึกดีๆขึ้นมา Very soon เร็วๆนี้นะ Energy ออกมาบอกว่า it is safe for you to love มันปลอดภัยสำหรับรักครั้งนี้ เพราะว่าคุณทั้งคู่ผ่านการเรียนรู้ ผ่านการเติบโตทางอารมณ์ วุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมาก คนคนนี้ที่คุณจะได้เจอเรียกได้ว่าเขารับมือคุณได้ทีเดียวนะ ถ้าเวลาที่คุณมีปัญหาหรือมีเรื่องเหนื่อยใจ มีอะไรที่หนักๆ คนคนนี้support คุณได้นะ เป็นความรักที่ดีแล้วก็ energy โดยรวมแล้วเนี่ย บางท่านเหมือนได้เจอแล้วล่ะ อยู่ในห้วงเวลาของการพยายาม พูดคุยสื่อสารทำความเข้าใจเรียนรู้ บางท่านมีเกณฑ์การรอคอยมาเจอกันด้วยเพราะ energy ของการรอคอย แล้วก็แผนการที่ได้เจอกันมันล้มเลิกจนเหนื่อย บางคู่อาจจะเลิกคุยกันไปเพราะท้อเนื่องจากเป็น long distance สถานการณ์โดยรวมช่วงนี้มันยากเหลือเกิน แต่มีเกณฑ์ว่ากลับมาพูดคุยกันใหม่ เพราะมันยังมีความผูกพันเชื่อมโยงถึงกันอยู่นั่นเอง กลับมาคราวนี้ก็ขอให้คีปความสัมพันธ์พูดคุยกันแบบสบายๆนะ เพราะยังไงอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะคุณจะได้พบรักที่อบอุ่นและปลอดภัย ถ้าท่านใดไม่มีคนที่รอคอย รักครั้งใหม่จะเป็นรักที่อบอุ่นปลอดภัย แล้วก็อาจจะเป็นคู่แท้ในอดีตชาติด้วยก็เป็นไปได้ Four of Earth อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ แต่ energy เหมือนคุณเป็นคนที่เคยเจอเคยอยู่ในชีวิต เคยเจอหรือคุ้นจริงๆ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ energy ออกมาบอกว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับข่าวสาร message text อะไรบางอย่างจากคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณเคยรักกลับมารักหวนคืน หรือว่าจะเป็นคนใหม่ยังไงก็แล้วแต่คุณจะได้รับข่าวคราวจากคนคนนี้ ถ้าใครยังไม่ได้เจอนับจากนี้ 4 เดือนขึ้นไปจ้านะ ทีนี้ Queen of Earth ออกมาบอกว่าสิ่งใดที่คุณมุ่งหวังตั้งใจในความรัก มันสำเร็จแน่นะ แต่ Three of Fire ออกมาบอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานะ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเร่งร้อน ความรักต้องใช้เวลา บางคู่ใช้เวลา 10 ปีแต่งงานเดือนเดียวหย่า มันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยจริงๆ ดังนั้นขอให้มีความสุขและแค่รู้ว่าเรามีคนที่รัก support ความรู้สึกซึ่งกันและกัน นั่นคือการที่ประสบความสำเร็จก้าวแรก ก้าวต่อไปเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการเป็นของกันและกัน ขอร้องเลยว่าอย่าเร่งเกมแล้วคุณจะได้ของที่ดีถูกใจ มีค่ามีราคาคู่ควรกับตัวคุณนะคะ พยายามอ่านแล้วก็เปรียบเทียบให้ชัดเจนจะได้แบบว่าเข้าใจกันได้ง่ายๆเนาะที่รัก เอาละเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำนะ เกี่ยวกับ Future Love ของคุณกันหน่อยหนนี้ว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูซิ ขอทราบ Energy ของ Future Love หน่อยค่ะ ไหนขออ่านดูหน่อยนะ โอ้ Energy สวยมาก Art for Cent ขออีกหนึ่งใบค่ะ Angel ว้าว Reset your energy ค่ะ ขอให้คุณตั้งจิตตั้งใจขอในสิ่งใหม่ๆดีๆที่คุณต้องการ ถ้าคุณกลัวว่าผลลัพธ์จะกลับมาแบบเดิมนะคะ ให้ขอสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วมุ่งหน้าไปยังสิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการนะ แต่ทีนี้ energy ของผม resist energy reset energy หมายความว่า ในวันข้างหน้านี้นะคะ คุณจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับรักครั้งใหม่ที่ดีที่กำลังจะเข้ามานะ และรักคนนี้มันเป็นความรักในแบบที่คุณเฝ้าภาวนาเฝ้าหวัง เช่น ขอให้คนนี้กลับมาเป็นรักใหม่ที่ดี ขอให้ ได้พบรักครั้งใหม่ที่ดี คุณได้รับแน่นอนเพียงแต่คุณจะต้องพยายามปล่อยวางแล้วก็หยุดความกังวลเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าตึงเครียดกับตัวเองจนเกินไป เพราะเอที่ก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่าในท้ายที่สุดนะ celebrate ขึ้นตรงนี้ คุณจะต้องได้พบเจอคนของคุณแน่ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะต้องมีวันนั้นวันที่ได้สมหวัง วันที่ได้มีชีวิตคู่ วันที่ได้แต่งงาน วันที่ครอบครัวได้มีความสุข คุณจะมีวันนั้นอย่างแน่นอน นี่คือ Future Love ของคุณบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะ สวยมากจริงๆค่ะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่า Unicorn Oracle มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ เอาละ Energy ออกมาบอกว่า your love and understanding animals หมายความว่านะคะไม่ได้เกี่ยวกับ animal ใดๆทั้งสิ้นหมายถึงจิตวิญญาณของคุณนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวตน คุณรู้จิตใจนะคะ ว่าในท้ายที่สุดคนคนนี้ต้องการอะไรนะคะ แล้วยึดมั่นไว้ในความเชื่อนั้น และขอในสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณได้แน่ๆ อันนี้ใช่ อันนี้แมท อันนี้ฉันจะเอา บอกเลยว่าไม่ว่ายังไงมันก็อยู่ในกำมือของคุณอย่างแน่นอนนะคะ Energy สวยมากๆ Energy The Star ขึ้น Make a wish ค่ะ ทำความฝันให้เป็นจริงนะคะ แล้วก็สิ่งยอดเยี่ยมที่คุณไม่คาดฝันกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วย เช่นเดียวกันบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะ ไม่มีอันไหนที่ไม่สวยเนาะใช่ไหมคะที่รัก เราไม่ได้ว่าแกล้งอำแกล้งอะไรกันนะ แต่ว่าชีวิตคนเราถ้าไม่มองที่ความสวยงามบ้างเราจะอยู่กันได้ยังไงเนาะเราจะอยู่กันยากไหม <laughs> เอาละ Master Unicorn มีอะไรอยากที่จะบอกคุณคะ ไหนดูซิอุ้ย Energy สวยจังเลย ว้าว ทำตัวทำใจให้สงบทำใจให้สบาย Release your past life karma ปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ เพราะนับจากนี้คุณจะได้เจอ past life คู่ชีวิต อันนี้คือ past life หรือ soulmate connection นะคะ life partner connection คุณจะได้เจอคนคนนี้ คนที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณไปจนตลอดชีวิต และคนนี้เป็น new karma ที่จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณแล้วทำให้คุณมีความสุขจริงๆนะ ว้าว Energy สวยมากๆ Friendships นะคะ ถ้าคุณมองหาใครบางคนในเวลานี้ถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว คุณต้องรู้ไว้เสมอนะคะว่าคุณไม่โดดเดี่ยว อย่างน้อยมีเราคำว่าเราหมายถึงไม่ใช่คุณคนเดียวที่เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้ ไม่ใช่คนคนเดียวที่ต้องรอคอยนานแบบนี้ แต่มันจะไม่มีวันคงอยู่ตลอดไป มันจะมีวันสิ้นสุด เราจะมีหนทางใหม่ของเราเสมอ และเราจะได้พบกับคู่รักคู่ชีวิตของเรา ตามแบบฉบับตามสไตล์การดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งจักรวาลเล็งเห็นแล้วว่ามันเหมาะสม abundance การแต่งงานการสร้างครอบครัวการมีบุตร แต่สำคัญก็คือ enjoy the beautiful of life จงมีความสุขกับปัจจุบัน มองให้เห็นสิ่งสวยงามให้ได้เสมอ ลูกชิ้นสักไม้หนึ่งที่อร่อยจริงๆอ่ะ อันนั้นน่ะมันทำให้คุณรู้สึกฟินได้ เก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้ด้วย เพราะตอนเด็กๆเราเคยมีแล้วมันหายไป แล้วมันทำให้ทุกอย่างมันดูยากไปหมด นะคะทำตัวให้เป็น แม่เหล็กดึงดูดความรัก ประตูบานใหญ่แห่งความสุขให้ได้นะ มันฟังดูยากใช่ไหม เพราะคุณไม่มีความเชื่อ คุณเชื่อแต่เรื่องน่ากลัวเรื่องหวาดกลัวนะ ถ้าเราไม่พาตัวพาใจไปอยู่สถานการณ์นั้นมันไม่เกิดนะคะ พาตัวพาใจไปอยู่ในสถานการณ์ที่สงบอบอุ่นและพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆแต่ละวัน มันมีอุปสรรคแน่ๆ เราล้ม แต่เราลุกขึ้นยืนได้ เราสามารถ move on ได้ เราร้องได้ ร้องไห้ได้ หัวเราะได้ เรามีวันธรรมดา เรามีวันที่เซ็งแน่นอนค่ะ แต่มันจะต้องไม่อยู่กับเรานานเนาะ ควบคุมความคิดและอารมณ์ให้ดี และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะรักแท้ที่กำลังจะเข้ามา เอาล่ะ ขอข้อความจากความรัก สำหรับคุณสักหน่อย คนนี้อยากได้2หรือ1ใบ เอา2บ้างเนาะอ่ะ ขอข้อความจากความรัก ขอ2ใบค่ะ Angel อ่ะ เอา2ใบ ดูซิว่า คู่ชีวิตคู่แท้ของคุณมีอะไรอยากที่จะบอกคุณ ว้าว love you always ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เขารักคุณเสมอนะคะ และ love you always and forever ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า รักคุณเสมอ และตลอดไป ผู้อ่านก็รักคุณเช่นเดียวกัน และขอบคุณความรักที่คุณส่งมอบให้ รู้ไหมคะว่าเพราะความรักของพวกคุณ คุณและคุณจึงทำให้เรามีวันนี้ร่วมกัน ขอให้มีความสุขสมหวังในความรักค่ะที่รัก พบกันใหม่ในครั้งหน้า อย่าลืมดาวน์โหลดเก็บไว้ ฟังซ้ำไปซ้ำมาด้วยความเชื่อ ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งความรักจงปรากฏแด่คุณทุกท่าน สวัสดีค่ะ